ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
แล้วถ้าเกิดแกฝืนไปว่ามีความสุข แกไม่คิดเหรอลูกรู้นะว่าแกกำลังโกหกอนันต์
ไม่ได้ไปต่างจังหวัดจริงๆด้วยอ่ะ
หลับแล้วเหรอเนี่ย
พี่แจนเดี๋ยววันนี้พี่ไม่ต้องเข้าร้านแทนฉันนะเดี๋ยวฉันไปดูเอง แต่ฝากพี่ดูยายหนูแทนได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปพบผู้คนสภาพแบบนี้
เอางั้นก็ได้
นะ ฝากยายหนูนะ
นี่แล้วจะไปไหนล่ะ
อ่ะ
คุณจะว่าอะไรผมไหมครับถ้าเกิดว่าผมจะบอกคุณว่า ผมมีแค่แหวนวงนี้วงเดียว ไม่ได้มีงานแต่ง เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่า ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องงานพวกนี้
แล้วเซตอาหารที่ดูกันเมื่อกี้นี่ไม่ทราบว่าชอบเซตไหนครับ
ก็ เซตเมื่อกี้นี่ก็โอเคแล้วนะ
ครับ
คุณพ่อชอบไหมคะ
แต่เพราะว่าเอาเซตที่มีเป็ดปักกิ่งจะไม่ดีกว่าเหรอ จ่ายเพิ่มแค่หัวละ 2,000 เองไหนๆจะจัดทั้งทีนะก็ให้มันดีๆไปเลยสิ
แม่ว่าไงครับ
แม่ว่าดีแล้วแล้วลูก
ไม่ต้องไปจ่ายเงินอะไรเพิ่มเติมให้มันมากเท่าหรอกพวกที่มากินน่ะมันก็แค่มากินฟรี
คุณพ่อคุณแม่ผมท่านก็เสียไปหมดแล้ว คุณเองก็เป็นคนที่อยู่ตัวคนเดียว ผมอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณแบบไม่วุ่นวาย
เมฆเขาไม่ได้รักคุณตั้งแต่แรก เขาเตรียมงานแต่งไว้มาเป็นปี มีแต่คุณเท่านั้นแหละที่เป็นคนนอกแล้วบอกว่าฉันเลิกยุ่งกับเขา ฟังแบบนี้ก็ควรจะรู้ได้แล้วว่าใครกันแน่ที่ควรจะถอยออกไปอ่ะ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา นันไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยแม้แต่จะคิดร้ายกับใครเลย นี่เหรอ สิ่งที่นันควรจะได้รับ นี่เหรอคะคือผลของความดี คือการที่ต้องเสียใจอยู่คนเดียวแบบนี้เหรอคะ
จะมาก่อนหรือมาทีหลัง หัวใจก็พัง ถ้าเขายังมีทั้งสองคน
ฉันชื่นชมในน้ำใจคุณมากเลยนะ ที่คุณจ่ายเงินให้เมฆไปจัดงานแต่งกับฉันไง ถ้าเธออยากจะช่วยฉันอีก ก็เชิญได้เลย
ฉันบอกให้ออกไป ได้ยินไหมฉันบอกให้ออกไป ออกไปสิ ออกไป สัญญากับฉันได้ไหมอะ ว่าคุณจะเลิกติดต่อกับผู้หญิงคนนั้น
ผมพูดมาขนาดนี้แล้วคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ผมไม่มีความรู้สึกอะไรกับคุณอีกแล้ว
ถ้าคุณอยากได้สามีฉันจริง ๆ ถือว่าฉันขายให้คุณกันแล้วกัน คุณก็จ่ายเท่าที่ฉันฟ้องคุณไปก็เท่านั้นเอง
เราหย่ากันเถอะ
ไม่ใช่เข็มมองทางนี้หรือมองทางนี้คะแล้วเข็มก็มองยาวไปทางนี้
ใช่ใช่
แล้วเข็มก็ออกทางนี้เนาะ
ใช่
โอเค
โอ้ยน่าสงสารมากเลยอ่ะ กูจะคลอดเพราะมึงเนี่ยเร็วกว่ากำหนดเพราะมึงนี่แหละ โอ๊ย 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 โอ๊ย
Insert พี่ขยำ
Action
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สามที่ไม่มีความสำคัญอื่นใด ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น